สวัสดีค่ะ ก็กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งเลยนะคะสำหรับ เจ็ดวัน เจ็ดลุคเจ็ดสไตล์ค่ะ ซึ่งภาคนี้เนี่ยมีความพิเศษนิดนึงนะคะ เนื่องจากว่าคือช่วงนี้เนี่ยชีเพิ่งไปเปลี่ยนสีผมมาเป็นสีผมเทาแบบนี้เลยนะคะชีก็เลยรวบรวมนะคะการแต่งกายชุดโทนสีเทากับสีดำให้เพื่อนๆได้ดูกันค่ะ ว่าแต่ละลุคเนี่ยมีโทนสีที่เหมือนกันแต่ว่าจะได้ลุคที่แตกต่างกันขนาดไหนยังไงก็ไปชมกันเลยค่ะ มาเจอกันในลุคแรกวันนี้เลยนะคะ บอกเลยว่าวันนี้รีบนิดนึงนะคะ เนื่องจากว่าวันนี้เนี่ยมันเป็นงานของเซนกะนะคะ ซึ่งแบบจะต้องมีการทำ activity นะคะกับผู้โชคดีก็คือผู้ร่วมกิจกรรมนั่นเองนะ วันนี้เนี่ยชีก็เลยเลือกการใส่ sport bra ข้างในนะคะ แล้วก็สวมกับแจ็คเก็ตสีขาวแบบนี้ไปเลย แล้วก็ใส่เป็นกางเกงวอร์มนะคะ ซึ่งสำหรับกางเกงวอร์มตัวนี้นะคะ เป็นกางเกงวอร์มแบรนด์ชีเองนะคะ แบรนด์กามีนค่ะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะก็สามารถไปดูได้นะคะใน ไอ จี กามีน ดอท ออฟฟิเชียล นะคะ ซึ่งกางเกงตัวนี้เนี่ยมันสามารถนำมา mix and match กับชุดได้หลายๆชุดเลยนะคะ จริงๆแล้วชุดกางเกงตัวนี้เนี่ยมันจะมีเสื้อให้ด้วยนะ แต่ว่าชีก็นำมาดัดแปลงในวันทั่วๆไปเนาะ นะคะซึ่งวันนี้เนี่ยชิจะต้องเข้าโรงงานนะก็เลยแต่งตัวที่จะสบายๆหน่อยนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยก็ใส่เป็นเสื้อยืดสีเทานะคะ กับกางเกงวอร์มนะก็อยากจะให้ลุคข้างบนเนี่ยมันเป็นสีเทาทั้งหมดนะคะด้วยความที่เพิ่งย้อมสีผมมาใหม่ด้วยเนาะก็เลยแบบว่าผมเทา choker เทานะคะ แล้วก็เสื้อสีเทาด้วยนะคะ ก็จะได้ลุคเทาๆประมาณนี้แหละ แล้วก็เล่นสนุกกับการทำผมนะคะด้วยการมัดแกะสองข้างอย่างนี้นะคะ แล้วก็วันนี้เนี่ยจะแต่งหน้าโทน everyday ของเรานะคะแต่ว่าชิจะปัดแก้มสูงขึ้นมานิดนึงนะลุคจะได้ดูสดใสนะคะ แล้วก็มาเจอกันในลุคที่สามเลยนะคะ ซึ่งต้องบอกเลยค่ะว่าช่วงนี้เนี่ยชิกำลังอินกับสีเทามากๆเลยนะคะให้มันรับกับสีผมเทาแบบนี้เนาะ วันนี้เนี่ยก็เลือกใส่เดรสสีเทานะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นเดรสของ เอช แอนด์ เอ็ม นะคะ ซึ่งตอนเช้าเนี่ยชิต้องไปถ่ายงานก่อน แล้วก็ตอนเย็นเนี่ยมีไปที่พารากอนนะคะ แต่ว่าชุดนี้เนี่ยมันจะมี detail ตรงที่ว่าข้างๆตรงเอวอะค่ะ มันจะแบบมีแหวกนิดนึงนะ แล้วก็วันนี้เนี่ยชีเลือกแบบถักเปียอย่างนี้เลยนะ โดยการถักเปียออกเนี่ยก็แบบมันก็จะได้ดูมี detail ดีนะ ให้มันเข้ากับชุดแบบนี้นะคะ เพราะว่าชุดชีมันเรียบมากก็เลยใส่เป็น accessory ย้ำเข้ามาค่ะ นะคะลุคนี้เนี่ยเรามาเทาทั้งตัวอีกแล้วนะคะถ้าเกิดว่าใครชอบการแต่งหน้าในลุคนี้นะสามารถไปดู Facebook Fanpage ของชีได้เลยนะคะ ก็ไปดูไลฟ์ย้อนหลังนะคะ จะได้รู้เลยว่าลุคนี้แต่งยังไงเนาะส่วนการแต่งกายในวันนี้นะคะชีก็ใส่เป็นเสื้อคอเต่านะคะ จริงๆแล้วตัวนี้เนี่ยมันเป็นเสื้อ Heattech ของ Uniqlo นะคะ แต่ว่าชีคิดว่ามันก็สามารถหยิบมาใส่ได้ในกรุงเทพบ้านเราแบบนี้นะ เพราะว่าเนื้อผ้ามันไม่หนาจนเกินไปนะคะ แต่ว่าพอเราใส่เสื้อแขนยาวแล้ว ถ้าเกิดว่าใช่ชีใส่ขาเดฟอีกรับรองว่าชีจะต้องอบอ้าวตายแน่นอนนะคะ วันนี้ชีก็เลยเลือกใส่เป็นกางเกงขาสั้นค่ะ แต่ว่าแอบตัดสีให้มันโดดขึ้นมานิดนึงนะคะ ด้วยการเล่นกับสีแดงเลือดหมูนะคะ แล้วก็ใส่กับรองเท้าบูทหุ้มข้อสีแดงเหมือนกันค่ะสำหรับลุคในวันนี้ก็คือแบบทำผมเองอะไรเองด้วยนะ ก็จะได้ลุคแบบว่าคุมโทนเทาๆประมาณนี้เลยนะคะ เนี่ยชีเลือกใส่เป็นเสื้อแขนยาวนะคะ ซึ่งตัวนี้มันจะมีความพิเศษตรงที่ว่ามันมี hood ด้วยนะ แล้วก็เป็นแบรนด์ของชีเองด้วยนะคะ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยชีแอบไปทำแบรนด์เสื้อผ้ามานะ ขอบอกเลยว่า detail การทำมันเยอะมาก แล้วมันก็เหนื่อยมากด้วย แต่ว่าชีทำเพราะความชอบเลยอยากจะทำเสื้อผ้าออกมาในแบบที่ตัวเองชอบนะคะ แล้วก็คิดว่าเพื่อนๆหลายๆคนน่าจะชอบกันด้วยเนาะสำหรับหน้าหนาวปีนี้นะคะ ทุกคนอาจจะใส่ชุดแบบนี้ได้เลยก็คือเสื้อแขนยาวแบบนี้นะคะ แล้วก็มี hood น่ารักน่ารักนะ ซึ่งตัวนี้ก็จะใส่ง่ายๆ อย่างวันที่แบบวันสบายๆแบบนี้นะคะ จริงแล้วสำหรับเสื้อตัวนี้ที่ชีขายเนี่ยชีขายเป็นเซตนะก็คือเป็นเสื้อแขนยาว hood แบบนี้นะคะกับกระโปรงสีขาว แต่ว่าวันนี้เนี่ยชีมาดัดแปลงนะใส่กับกางเกงขายาวสีเทานะ ให้มันดูเป็นลุคแบบเทาๆเลยก็ได้นะคะคือเราสามารถนำมา mix and match กันได้เยอะเลย ที่สำคัญเลยนะคะสำหรับชุดนี้เนี่ยแถมต่างหูวงใหญ่ด้วยนะคะโอ้โหจัดเต็มมากจริงๆนะยังไงถ้าเกิดว่าใครสนใจนะก็สามารถไปดูได้ที่ ไอ จี กามินแบรนด์ค่ะ ว่าเดือนธันวาคมเนี่ยมีวันหยุดเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็วันนี้เนี่ยเป็นวันหยุดอีกหนึ่งวัน ซึ่งวันนี้เนี่ยก็ไม่มีอะไรนะคะชีก็นั่งแต่งหน้าใหม่ด้วยเครื่องสำอางใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็คิดว่าตอนเย็นเนี่ยจะมีไปทานข้าวบ้านพี่แยนะคะ ก็เลยแต่งตัวง่ายๆแบบนี้ วันนี้เนี่ยก็ใส่เป็นเสื้อ crop สีเทานะคะ ซึ่งบอกเลยว่าตั้งแต่ทำผมสีเทามาเนี่ยก็แต่งตัวสีเทาบ่อยมากเลยนะ ก็เป็นวันง่ายๆนะคะ ก็เลยหยิบใส่เสื้อ crop กับกางเกงค่ะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะเป็นกางเกง skinny ที่สีค่อนข้างจะสดใสนิดนึงนะคะ ในวันหยุดแบบนี้ค่ะแล้วก็ ค่ะต้องบอกเลยค่ะว่าตอนนี้เนี่ยชีอยู่ข้างนอกนะ เนื่องจากว่าชีเพิ่งนึกได้ว่าชีลืมอัดมานะคะ ก็เลยมาอัดข้างนอกแทนนะ ชีก็เลือกแต่งกายเป็นชุดสีเทาแบบนี้นะคะ หลายๆคนอาจจะเห็นว่าเฮ้ยมันดูคุ้นๆกันหรือเปล่านะคะ เพราะว่าเสื้อตัวนี้เนี่ยมันสามารถเปลี่ยนแบบได้เยอะจริงๆนะคะ ก็คือเสื้อแบรนด์ชีเองค่ะแบรนด์กามีนค่ะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็น hood แบบ crop อย่างนี้นะคะ ซึ่งเราสามารถใส่เป็น hood ก็ได้นะคะ หรือว่าจะใส่เป็นแบบธรรมดาอย่างนี้ก็ได้นะชีก็เลือกใส่กับกางเกงยีนขาสั้นนะคะ ก็จะได้ทรงประมาณนี้เลยค่ะ ถ้าเกิดว่าใครชอบหรือว่าอยากให้ปรับปรุงเพิ่มเติมอะไรนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลย หรือว่าอยากให้ชีเล่นเป็นโทนสีแบบนี้นะคะ ก็บอกกันได้เช่นเดียวกันค่ะ เอาละค่ะวันนี้นะคะชีก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ